บทวิเคราะห์เพื่อการลงทุนจากสำนักข่าวบารอนเผยแพร่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีตามเวลาในสหรัฐฝั่งตะวันออก แปลและเรียบเรียงโดยไอเดียลงทุน พร้อมทะยาน ซิปไลน์ท้าชน แอมะซอน ในธุรกิจส่งสินค้าด้วยโดรน โดรนไม่ได้มีไว้แค่ทำให้เกิดแสงลึกลับในท้องฟ้าเท่านั้น ตลาดส่งสินค้าด้วยโดรนมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์กำลังเริ่มก่อตัวขึ้น และผลตอบแทนจากตลาดนี้อาจมหาศาลเลยทีเดียว จุดเริ่มต้นของธุรกิจส่งสินค้าด้วยโดรนในอเมริกาเกิดขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี สองพันสิบสาม เจฟ เบโซ ซึ่งขณะนั้นเป็น ซี อี โอ ของ Amazon ได้พาชาลีโรสผู้สื่อข่าวจากรายการ ซิกตี้ Minutes เข้าไปในห้องประชุมธรรมดาธรรมดาพร้อมสัญญาว่าจะมีเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ เมื่อประตูเปิดโดรนรุ่นใหม่แบบแปดใบพัดถูกเปิดเผย โรสถึงกับอุทานว่าโอ้พระเจ้า เบโซกล่าวว่า ผมไม่อยากให้ใครคิดว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ แต่จะเป็นไปได้ไหมในอีก สี่ หรือ ห้า ปี ผมคิดว่าเป็นไปได้ แต่แทนที่จะเกิดขึ้นในเวลาไม่กี่ปีดังที่คาดหวัง ปัจจุบันผ่านมาแล้วถึง สิบเอ็ด ปีโครงการไพรแอร์และคู่แข่งในอุตสาหกรรมยังคงอยู่ในช่วงทดลองใช้งานเช่นเดียวกับการทดสอบรถยนต์ไร้คนขับของเทสลาและเวโม อย่างไรก็ตามการมองข้ามธุรกิจส่งสินค้าด้วยโดรนอาจเป็นการตัดสินใจที่สั้นเกินไป ด้วยเม็ดเงินลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์ที่หลั่งไหลเข้าสู่อุตสาหกรรมนี้ ความก้าวหน้าได้เกิดขึ้นและธุรกิจนี้เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างจริงจังในช่วงเวลาที่การพบเห็นโดรนกำลังเป็นประเด็นพูดถึง กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไปสู่ระบบโลจิสติกแบบอัตโนมัติและปลอดการปล่อยมลพิษ เคลเลอร์คลิปตัน ซี อี โอ ของซิปไลน์กล่าว บริษัทที่ก่อตั้งในปี สองพันสิบสี่ และปัจจุบันเป็นผู้นำในการส่งสินค้าด้วยโดรนจากระยะทางที่บิน มันชัดเจนว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้จะกลายเป็นหนึ่งในบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลก ใหญ่กว่า ยู พี เอส และ FedEx รวมกัน แม้คำกล่าวนี้อาจดูเกินจริงแต่ระบบนิเวศของโดรนในปัจจุบันได้ครอบคลุมตั้งแต่นักเล่นโดรนสมัครเล่นสโมสรโดรนในโรงเรียนมัธยมไปจนถึงการใช้งานทางธุรกิจ เช่นการตรวจสอบสายส่งไฟฟ้าและปฏิบัติการทางการทหาร นอกจากนี้ยังมีบริการส่งสินค้าด้วยโดรน ซึ่งสำหรับคนส่วนใหญ่ยังดูเหมือนหลุดออกมาจากนิยายวิทยาศาสตร์เช่นการส่งพิซซ่าในภาพยนตร์ Ready Player One อย่างไรก็ตามปัจจุบันโดรนกำลังส่งยาของใช้จำเป็นและอาหารในหลายสิบประเทศทั่วโลก จากรายงานของ พี ดับเบิลยู ซี โดรนกำลังดำเนินการส่งสินค้าเฉลี่ยวันละประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ครั้งทั่วโลก หรือรวมกว่า ห้า ล้านครั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ คิดเป็นมูลค่าของสินค้าที่ขนส่งกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ภายในอีก สิบ ปีข้างหน้า ตัวเลขนี้คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น แปดร้อย ล้านครั้งต่อปีคิดเป็นมูลค่า หกสิบห้าพัน ล้านดอลลาร์ ในสหรัฐอเมริกาโดรนเริ่มส่งสินค้าถึงเมืองต่างๆ เช่นดัลลัส ฟอร์ตเวิร์ธ คอลเลจสเตชัน และเดนตันในเท็กซัส เพียริตในอาร์คันซัส คริสเตียนเบิร์กในเวอร์จิเนีย และเฟเอตวิลล์ในนอร์ทแคโรไลนา รวมถึงในซิลิคอนแวลลีย์ ซอลต์เลกซิตี้ และฟีนิกซ์ขณะที่บริการในโคลัมบัส โอไฮโอ แจ็กสันวิลล์ ฟลอริดา คลีฟแลนด์ ดีทรอยต์ ซีแอตเทิล และเมืองอื่นๆ กำลังจะเริ่มต้นในเร็วๆนี้ สำหรับเรื่องโดรนลึกลับที่มีรายงานว่าบินอยู่ในนิวเจอร์ซีย์และรัฐอื่นๆ บริษัทโดรนที่กล่าวถึงในที่นี้ยืนยันว่าหากเป็นโดรนที่ไม่ได้รับอนุญาตโดรนเหล่านั้นไม่ใช่ของพวกเขา อย่างไรก็ตามความรู้สึกต่อต้านโดรนที่ตามมาอาจส่งผลกระทบต่อบริการส่งสินค้าด้วยโดรน โดยอาจนำไปสู่กฎระเบียบของรัฐบาลกลางที่เข้มงวดขึ้น หรือการที่เทศบาลห้ามใช้งานโดรนอย่างสิ้นเชิงเช่นเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นชั่วคราวในรัฐนิวเจอร์ซีย์และนิวยอร์ก แม้ว่า Amazon จะมีทรัพยากรมากมายและพยายามอย่างหนักมาหลายปี แต่ก็ไม่ได้เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมนี้ที่จริงแล้วการส่งสินค้าด้วยโดรนกำลังพัฒนาเป็นเกมหมากรุกสามมิติ มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ที่มีผู้เล่นสำคัญอย่าง Amazon Google และ Walmart รวมถึงสตาร์ทอัพอย่าง Zipline DroneUp และ Matternet บริการส่งสินค้าต่างๆ เช่น ดี เอช แอล และ DoorDash และแม้กระทั่งเครือร้านอาหารอย่าง Wendy's และ Panera Bread ที่กำลังขยับตัวในสนามนี้เช่นกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการส่งสินค้าด้วยโดรนได้กลายเป็นอีกหนึ่งสมรภูมิในการแข่งขันระหว่างผู้ค้าปลีกรายใหญ่ที่สุดของประเทศอย่าง Amazon และ Walmart ซึ่งทั้งสองบริษัทกำลังเร่งพัฒนาการดำเนินงานด้านโดรน โฆษกของ Amazon กล่าวว่า เราต้องการส่งพัสดุ ห้าร้อย ล้านชิ้นทั่วโลกต่อปีด้วยโดรนภายในสิ้นทศวรรษนี้ ในขณะที่โฆษกของ Walmart ให้ข้อมูลว่า ด้วยจำนวนร้านค้ามากกว่า สี่พันหกร้อย แห่งที่ตั้งอยู่ในรัศมี สิบ ไมล์จากประชากร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสหรัฐ Walmart อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการดำเนินการส่งสินค้าด้วยโดรนในระดับใหญ่ได้ เกมการแข่งขันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว Zipline ซึ่งเป็นหัวข้อศึกษาในกรณีศึกษาของ Harvard Business School มีระยะทางการบินสะสมเกือบ หนึ่งร้อย ล้านไมล์ โดยส่วนใหญ่เกิดขึ้นในแอฟริกา โดยเฉพาะในรวันดาเพื่อส่งเลือดและเวชภัณฑ์ ซึ่งเป็นสนามทดสอบที่มีคุณค่าสำหรับ Zipline บริษัทโดรนอื่นๆ ก็เลือกที่จะพัฒนาในประเทศที่มีกฎระเบียบเป็นมิตร ก่อนที่จะเริ่มดำเนินงานในสหรัฐเช่นกัน ปัจจุบัน Zipline กำลังเตรียมขยายการให้บริการในพื้นที่มหานครประมาณครึ่งโหลในสหรัฐ ซึ่งได้ดำเนินการส่งสินค้าด้วยโดรนเชิงพาณิชย์ไปแล้วกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านครั้ง บริษัทมีการดำเนินงานในซอลต์เลกซิตี้ ดัลลัส และเพียริตรัฐอาร์คันซอ โดยสถานที่สุดท้ายนี้เป็นความร่วมมือกับ Walmart ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากสำนักงานใหญ่ของ Walmart ในเมืองเบนตันวิลเพียง สิบ ไมล์ทางตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ด้านหลังของ Walmart ในเพียริตทีมงานโดรนของ Zipline ได้ทำการโหลดสินค้าลงในโดรน สินค้ายอดนิยมที่จะส่งได้แก่ไก่อบไอศกรีมเครื่องดื่ม และผักผลไม้สดโดรนของ Zipline สามารถบรรทุกสินค้าได้สูงสุด สี่ ปอนด์ และโดยทั่วไปส่งสินค้าได้ในระยะทางไม่เกิน สิบห้า ไมล์จากร้าน โดยบินด้วยความเร็ว หกสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง และสูงถึง สามร้อย ฟุตสำหรับโดรนรุ่นนี้ การส่งสินค้าจะถูกปล่อยลงมาด้วยร่มชูชีพ Zipline ระบุว่าโดรนของบริษัทไม่เคยก่อให้เกิดการบาดเจ็บหรือเสียชีวิต และแม้กระทั่งความกังวลของสุนัขเกี่ยวกับโดรนก็มีการพูดเกินจริงไป สำหรับโดรนรุ่นถัดไปที่ซิปไลน์กำลังทดสอบอยู่ในฟาร์มริมทะเลที่สวยงามในเมืองฮาฟมูนเบย์รัฐแคลิฟอร์เนีย การส่งสินค้าจะลดลงด้วยสายโยงจากความสูงประมาณ สามร้อย ฟุต โดรนของซิปไลน์ยังสามารถรับออเดอร์จากธุรกิจต่างๆ เช่นร้านอาหาร และร้านค้าปลีกผ่านหน้าต่างที่คล้ายกับหน้าต่างสำหรับบริการไดรฟ์ทรู โดยมีรางลำเลียงขึ้นไปยังแท่นปล่อยโดรนเพื่อเริ่มการจัดส่ง วอลมาร์ทร่วมมือกับ DroneUp และในรัฐเท็กซัสยังทำงานร่วมกับ Wing ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของอัลฟาเบตที่ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบสอง โดย Wing ได้ทำการส่งสินค้ามาแล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น ครั้งทั่วสหรัฐยุโรปและออสเตรเลีย โดยส่งสินค้าตั้งแต่หนังสือในห้องสมุดไปจนถึงกาแฟร้อน ในดัลลัสเรากำลังทำงานร่วมกับวอลมาร์ทในเป้าหมายการส่งสินค้าด้วยโดรน ซึ่งคือการครอบคลุมพื้นที่มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่มหานคร เนทมินเนอร์หัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์และปฏิบัติการของ Wing กล่าว ปีหน้าเราจะเริ่มให้บริการในชาร์ลอตซึ่งเราได้ทำการวิจัยและพบว่า แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของผู้อยู่อาศัยในรัฐนอร์ทแคโรไลนาสนใจบริการส่งของชำแบบรวดเร็วพิเศษ แล้วเรื่องการแข่งขันล่ะ อุตสาหกรรมนี้ไม่ใช่การชนะกินรวบ มินเนอร์กล่าว การที่มีผู้ให้บริการโดรนมากขึ้นถือเป็นเรื่องดีสำหรับธุรกิจของเรา เพราะช่วยเพิ่มการมองเห็นและเน้นความสำคัญของการส่งสินค้าด้วยโดรน ความต้องการสำหรับระบบโลจิสติกอัตโนมัติเรียกได้ว่าไม่มีขีดจำกัด เฮลเลอร์คลิปตันจากซิปไลน์กล่าว เมื่อคนมองที่ซิปไลน์มักมีคำถามเสมอเกี่ยวกับสองบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกอย่าง Amazon และ Google ที่พยายามทำในสิ่งที่ซิปไลน์ทำ ฉันเคยคิดว่าเราจะต้องเป็นผู้ตามที่รวดเร็วต่อ Amazon แต่ Amazon ได้ใช้เงินหลายพันล้านดอลลาร์ในความพยายามนี้ ในขณะที่ซิปไลน์มีขนาดใหญ่กว่าพวกเขาอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น เท่า Amazon ไม่ได้ตอบกลับคำขอความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ การส่งสินค้าด้วยโดรนเป็นภารกิจที่ซับซ้อนอย่างยิ่ง ลองนึกภาพการสร้างระบบที่ช่วยให้โดรน ซึ่งควบคุมด้วยซอฟต์แวร์ไม่ใช่จอยสติ๊กสามารถบินผ่านสภาพอากาศทุกรูปแบบหลบหลีกสายไฟเนินเขาอาคาร และแน่นอนโดรนอื่นๆที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วลงจอดส่งพัสดุบนเป้าหมายขนาดเท่ากับโต๊ะปิกนิก มันยากกว่าที่คนคาดไว้เล็กน้อย เคลเลอร์คลิปตันกล่าว ผมสามารถซื้อโดรนจากร้านแล้ว เอาเทปติดช็อกโกแลตสเนเกอร์ใต้โดรนแล้วบินไปสองไมล์ด้วยการควบคุมแบบ manual ได้ แต่สิ่งนี้แตกต่างจากการสร้างระบบที่บินได้ หนึ่งร้อย ล้านไมล์ด้วยตัวเองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามร้อยหกสิบห้า วันต่อปี มันเหมือนกับ SpaceX ตอนแรกทุกคนคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่เมื่อ SpaceX สามารถนำจรวดกลับมาลงจอดได้ ไม่มีใครสามารถทำได้เหมือนพวกเขากล่าวอีกนัยหนึ่งนี่เป็นเรื่องที่ยาก และเมื่อคุณทำได้แล้ว มันจะยากสำหรับคนอื่นที่จะตามทัน คลิปตันกล่าวว่า ขนาดใหญ่ไม่ได้หมายความว่าดีเสมอไปเมื่อพูดถึงนวัตกรรม มีแนวคิดเรื่องคำสาปของทรัพยากร ซึ่งหมายความว่าบางครั้งการมีทรัพยากรมากเกินไปก็เป็นผลเสียเขากล่าว บางครั้งการมีคนมากเกินไปมีเงินมากเกินไปทำให้คุณไม่ต้องดิ้นรน คุณไม่โฟกัสกับการสร้างผลิตภัณฑ์ต้นแบบที่ใช้การได้ขั้นต่ำแล้วนำมันออกสู่โลกจริง และเรียนรู้จากการลงมือทำ เมื่อถามว่า Amazon เคยพยายามซื้อซิปไลน์หรือไม่ คลิปตันตอบว่า แน่นอนว่าผมไม่สามารถตอบคำถามนั้นได้ แต่เสริมว่าพวกเขารู้จักซิปไลน์เป็นอย่างดี ซิปไลน์กำลังแข่งขันกับบริษัทยักษ์ใหญ่ แต่ไม่ได้เป็นมือใหม่ไร้เดียงสาแต่อย่างใด บริษัทที่มีมูลค่าล่าสุดอยู่ที่ สี่จุดสอง พันล้านดอลลาร์นี้ ได้ระดมทุนกว่า ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ใน เจ็ด รอบการลงทุนจากนักลงทุนรายใหญ่อย่าง Fidelity Temasek Andreessen Horowitz และ Sequoia Capital โดยมีนักลงทุนที่ทรงอิทธิพล และโบโนสมาชิกวง ยู ทู เป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัท ความเชื่อมโยงของซิปไลน์กับซีคัวยายังสะท้อนถึงเรื่องราวการก่อตั้งบริษัท และเส้นทางชีวิตของเคลเลอร์รินาลโดคลิปตัน หรือที่เดิมรู้จักในชื่อเคลเลอร์คลิปตันรินาลโด ชื่อที่เขาใช้เมื่อเกิดเคลเลอร์เล่าว่าเมื่อเขาและภรรยาสเตฟ ซึ่งพบกันในยิมปีนหน้าผาในซานฟรานซิสโก ในปี สองพันสิบสอง แต่งงานกันทั้งคู่ตัดสินใจใช้นามสกุลคลิปตันร่วมกัน เพื่อเป็นเกียรติแก่คุณลุงคลิปตันของเคลเลอร์ที่เป็นนักบินและถูกยิงตกในมหาสมุทรแปซิฟิกในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และเพราะทั้งคู่พบกันบนหน้าผา คลิปตันเป็นนักปีนผาระดับโลกที่มีความเป็นตัวของตัวเองและแตกต่าง รวมถึงเป็นตัวอย่างของผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ แห่งซิลิคอนแวลลีย์เขาจบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมนอร์ทไฮสคูลในฟีนิกซ์ ซึ่งเขาเรียกว่า โรงเรียนที่แย่ และเต็มไปด้วย ความรุนแรงทางกายภาพ คลิปตันเคยทำงานเต็มเวลาโดยได้ค่าแรงขั้นต่ำที่ร้านอาหารลาแกรนโอเรนจ์โกรเซอรี่แอนด์พิซเซเรียในสไตล์แคลิฟอร์เนีย เคลเลอร์มีแนวทางเป็นของตัวเอง วิลเลียม รินาลโด ฟิลิปพ่อของเขา ซึ่งเป็นทนายความกล่าวในการสัมภาษณ์ เขาเป็นคนอยากรู้อยากเห็นมากชอบอ่านหนังสือ และดูเหมือนจะไม่ค่อยได้รับผลกระทบจากแรงกดดันของเพื่อน ด้วยความคิดชั่ววูบคลิปตันตัดสินใจสมัครเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดในนาทีสุดท้าย และเขาได้รับการตอบรับเข้าเรียน การเรียนที่ฮาร์วาร์ดเป็นอย่างไรบ้าง มันเป็นโรงเรียนเดียวที่ผมสอบเข้าได้ และผมจำได้ว่ารู้สึกโชคดีมากๆ คลิปตันกล่าว เด็กหลายคนอยู่ที่นั่น เพราะพวกเขาเกิดมาและเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งนี้ ดังนั้นพวกเขาอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าของมันเท่าที่ผมรู้สึกคุณจะเห็นนักฟิสิกส์ที่เคยได้รางวัลโนเบลมาคอยอ้อนวอน ให้นักเรียนมาชั่วโมงออฟฟิศพร้อมทั้งติดสินบนด้วยโดนัทและกาแฟ ผมมักเป็นเด็กที่ไปชั่วโมงออฟฟิศเสมออาจารย์บางคนเหล่านั้น ตอนนี้เป็นนักลงทุนในซิปไลน์และผมก็สนิทกับพวกเขามาก หลังจากจบการศึกษาคลิปตันไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อดี แต่เขาได้พัฒนาทักษะการปีนหน้าผาจนชำนาญ โดยฝึกฝนทักษะในเทือกเขาไว้รอบๆเมืองรัมนีรัฐนิวแฮมป์เชียร์ ดังนั้นเขาจึงกลายเป็นนักปีนผาอาชีพวันหนึ่งเขาหยิบหนังสือ Delivering Happiness ซึ่งเขียนโดยโทนี่เชียร์ผู้ก่อตั้งแซปโปสมาอ่าน และเกิดความคิดหลายอย่าง คลิปตันค้นพบว่าโทนี่เชียร์และอันเฟรดลิน ซึ่งปัจจุบันเป็นหุ้นส่วนคนสำคัญที่ซีคัวยาต่างเคยเรียนที่ฮาร์วาร์ดเมื่อ สิบ ปีก่อนอยู่หอพักเดียวกับคลิปตัน และเคยทำธุรกิจพิซซ่าที่นั่น และผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าการเริ่มต้นบริษัทเป็นสิ่งที่คุณทำได้ คลิปตันกล่าว ผมจำได้ว่ารู้สึกทึ่งมากตอนอ่านหนังสือเล่มนี้ ผมส่งอีเมลหาโทนี่ และเขาก็ตอบกลับมาว่า ใช่เลยแค่มาอยู่ที่เวกัสสิ คลิปตันย้ายไปลาสเวกัสที่ซึ่งโทนี่เชียร์ ซึ่งต่อมามีพฤติกรรมที่สุดขั้วและเสียชีวิตในเหตุไฟไหม้บ้าน กำลังสร้างชุมชนสตาร์ทอัพ คลิปตันร่วมก่อตั้งโรโมทิวซึ่งผลิตของเล่นหุ่นยนต์ที่ควบคุมด้วย ไอโฟน ชื่อว่าโรโม แต่เขาปิดบริษัทหลังจากพบธุรกิจที่เขาคิดว่ามีผลกระทบมากกว่านั่นคือการส่งเลือดด้วยโดรนในพื้นที่ชนบทของแอฟริกา ระหว่างทางเขาสนิทกับอันเฟรดหลินซึ่งเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญ และสมาชิกคณะกรรมการของซิปไลน์อันเฟรดกับผมร่วมกันสร้างบริษัทนี้มาหลายปี และเราสนิทกันมาก คลิปตันกล่าว เขาอาจเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อผมมากที่สุดในแง่ของการเติบโตในฐานะผู้นำและผู้ประกอบการในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา หลินให้คำแนะนำแก่คลิปตันในช่วงที่บริษัทโรโมทีฟปลดพนักงาน เมื่อเขาเปลี่ยนจากหุ่นยนต์ไปสู่โดรนและตอนนี้เมื่อซิปไลน์ขยายเข้าสู่ธุรกิจส่งสินค้าเชิงพาณิชย์ในสหรัฐเกี่ยวกับโมเดลธุรกิจของซิปไลน์ ลินกล่าวว่าอาจคล้ายกับวิธีที่DoorDash และ Uber Eats ทำเงินนั่นคือการเรียกเก็บเงินจากผู้ค้าปลีกหรือลูกค้า ลูกค้าอาจสมัครสมาชิกและแม้แต่การโฆษณาก็อาจเป็นแหล่งรายได้ได้เช่นกัน ทำไมเราต้องทำโลจิสติกการส่งสินค้าในสองมิติในเมื่อเราสามารถทำได้ในสามมิติ หลินกล่าวถามในเชิงเปรียบเปรย ประเด็นหลักคือในปีนี้มีการส่งสินค้าภายในวันเดียวกันมากกว่า ห้าพัน ล้านครั้งผ่านแอปในสหรัฐ หลินกล่าว ความต้องการส่งสินค้าถึงบ้านสูงขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา และแนวโน้มนี้ยังคงเร่งตัวขึ้น การส่งสินค้าด้วยโดรนจะมีประสิทธิภาพมากกว่าถนนไม่สามารถรองรับการจราจรที่เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย เท่า พร้อมกับผู้ขับขี่ที่เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย เท่า เพื่อส่งของตลอดทั้งวัน เราไม่ต้องการมลพิษไม่ต้องการต้นทุนแรงงาน หรือพลังงานที่ทำให้เงินเฟ้อ โดรนทำงานอัตโนมัติและไม่มีการปล่อยมลพิษนี่คือคำตอบสำหรับอนาคต นอกจากการที่การส่งสินค้าด้วยโดรนช่วยลดการจราจรบนถนน และลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้อย่างมากแล้ว ลินและคลิปตันยังชี้ให้เห็นว่าโดรนมีประโยชน์ต่อสังคมในแบบที่ไม่เหมือนใครเช่น การช่วยลดอัตราการเสียชีวิตของทารกกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในบางภูมิภาคของกานา คลิปตันเสริมว่าลองนึกภาพการได้รับยาสำหรับเด็กป่วยที่บ้านคุณในเวลาเพียง ยี่สิบ นาทีตอนกลางดึก ผู้บริโภคอาจไม่ตระหนักถึงประโยชน์ของการส่งสินค้าด้วยโดรน จนกว่าพวกเขาจะได้ใช้งานจริงคล้ายกับกรณีของ iPhone ส่วนความกังวลเกี่ยวกับคนขับส่งของที่อาจตกงานคลิปตันระบุว่าปัจจุบันกลับมีปัญหาขาดแคลนคนขับและธุรกิจโดรนกำลังสร้างงานใหม่แทน แม้ว่าซิปไลน์จะใช้เทคโนโลยีล้ำสมัย รวมถึงชิปของ Nvidia ในอีกแง่หนึ่งบริษัทก็ยังคงยึดแนวทางดั้งเดิมอยู่บ้างเช่น การประกอบโดรนในซิลิคอนแวลลีย์เราไม่จำเป็นต้องสร้างแอปสำหรับสุนัขเท่านั้น คลิปตันกล่าวเราควรมีความกล้าที่จะทำงานบนแนวคิดที่ยิ่งใหญ่และทะเยอทะยานจริงๆ ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราเรียกว่าชีวิตสมัยใหม่ได้ บริษัทอย่าง Tesla และ SpaceX เป็นแรงบันดาลใจให้เรา และผมหวังว่า Zipline จะสามารถสร้างแรงบันดาลใจในลักษณะเดียวกันได้ ไม่เหมือนกับบริษัทเรียกรถอย่าง Uber และ Lyft ที่ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของรัฐและท้องถิ่นมากมาย บริษัทส่งสินค้าด้วยโดรนมีผู้กำกับดูแลเพียงรายเดียวคือสำนักงานบริหารการบินแห่งชาติสหรัฐหรือ เอฟ เอ เอ อย่างไรก็ตามเทศบาลในพื้นที่ที่ไม่เห็นด้วยยังสามารถทำให้บริการส่งสินค้าด้วยโดรนเผชิญอุปสรรคได้ เอฟ เอ เอ ได้ค่อยๆ ขยับเข้าใกล้การอนุมัติโดรนที่สามารถปฏิบัติการในระยะสายตา และตอนนี้เป้าหมายสำคัญของธุรกิจคือการอนุมัติการปฏิบัติการนอกระยะสายตา พื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นเป็นความท้าทายที่สุดสำหรับบริษัทโดรน ตามคำกล่าวของแอนเดรียส ราปโทปูลอส ซี อี โอ ของ Matternet แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นไปไม่ได้ คุณสามารถมีการใช้งานโดรนในนิวยอร์กซิตี้ได้ เขากล่าว เราพิจารณาบางกรณีในด้านการแพทย์แม้กระทั่งในแมนฮัตตัน เราเคยมีปฏิบัติการในซูริก ในประเทศจีนบริษัทส่งสินค้าด้วยโดรนอย่างเหมยถวน ซึ่งเพิ่งร่วมมือกับ Walmart China ใช้โดรนเพื่อนำทางระหว่างตึกสูงในเมืองเซินเจิ้น คำถามมากมายเกิดขึ้นเกี่ยวกับอนาคตของเรื่องนี้ ซิปไลน์จะถูก Walmart Amazon Alphabet หรือแม้แต่ Uber เข้าซื้อกิจการหรือไม่ หรือบริษัทจะเข้าตลาดหุ้นเร็วๆนี้ หรืออาจจะคงสถานะเป็นบริษัทเอกชนตลอดไป ในภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นเคลเลอร์คลิปตันและบริษัทของเขาจะประสบความสำเร็จหรือไม่ และในภาพรวมที่ใหญ่ที่สุด การส่งสินค้าด้วยโดรนจะกลายเป็นสิ่งที่ได้รับการยอมรับและแพร่หลายเหมือน iPhone หรือจะจบลงเป็นเพียงสินค้าตลาดเฉพาะกลุ่มเหมือนเซกเวย์ การส่งสินค้าด้วยโดรนแบบแพร่หลายอาจจะอยู่ใกล้แค่เอื้อม หรืออาจจะยังอีกไกล แต่หากวันนั้นมาถึงแทนที่จะทำให้เกิดความตื่นตระหนก โดรนก็อาจกลายเป็นเรื่องธรรมดาที่แทบไม่มีใครใส่ใจ เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ